บังกับไอ้ก๊อตไป ออกตอนละตอนเนี้ย
รถคนละคัน
แล้วตอนนี้มึงถึงไหนให้ติดรถให้รถมันไปคือรถพรมแดงอ่ะให้พวกมันเอาไป2 คัน แล้วมึงตรงนี้มึงติดอะไรอีกตอนเนี้ย
กูตีไป189ทีแล้วได้ไม้กำมา4 อัน
ไอ้เกาะนาโนมึงต้องใช้ทำ
ร้อยเท่าไหร่นะ
189ได้
พี่บ้าปะเนี่ย189
โคตรดี
ไม้
ตีติด4ไม้แล้วเนี่ย
ใช่หรอ
ส่วนเอางี้แล้วเดี๋ยวกูมีแร่แดงแร่ฟ้าให้มึงอยู่ที่ดวงมึงแล้วนะกูให้หมดตู้กูเลยแร่แดงแร่ฟ้าโอเคปะ
ไอ้เหี้ย
ก็ถูกกูละ
ไม้ที่5
ติดอีกแล้วเหรอ ผมว่าแปลกๆว่ะ
ไม้ที่5แล้วไอ้เฉิน ไอ้เหี้ยกล่องมึงมันดวงจริงว่ะ
ทำไมพี่ดำชอบพาคนอื่นไปจากคนรักครับผมไม่เข้าใจ
ทำไมวะไอ้พร
ทำไมพี่ต้อง
มึงพูดทำไมมึงต้องพูดแบบกำกลมวะมึงพูดแบบดีๆดิพี่ฟังแล้วพี่จะกระจีหูวะไอ้เหี้ย5 อันแล้วให้5มันย่อยเหรียญดำได้เท่าไหร่วะ
20ป่ะมันสุ่มไม่ใช่หรอมันสุ่มไม่ใช่หรอ มันสุ่มพี่ดำต้องไปสุ่มเอง
อยู่นู่นหรืออยู่นี่อ่ะมันก็เหมือนอยู่ที่เดียวกันแหละพี่บอกให้เพราะความรักที่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่ว่า
ไม่เหมือน
สุดท้ายมันก็เป็นศัตรูกัน
พี่เอาบังกับก๊อตไปเนี่ยพี่ถ้ามันเด้งใส่ผมผมเอาเลยนะไม่มีนะ
พี่ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ครับ
ยังไงต่อ
มึงจะไปออกยังอ่ะมึงออกยังอ่ะ
โอ้โหพี่คุยต่อหน้า
มึงจะไปสภามึงจะไปสภาใช่ไหมเดี๋ยวไปไก่เฉียงก็ได้อ่ะ
ทำไมพี่ใจร้ายใจดำขนาดนี้
กระเป๋า
อะไรนะ
กระเป๋า
พี่ใจดำ
กระเป๋
กระเป๋าไอ้เหี้ย
ฮะ
เฉินพูดกับกูดีๆเฉิน
กระเป๋าเพื่อนกระเป๋า
1368ไอ้บังเสียงมึงเบามากเลยว่ะ
จากกันนี่เลยนะครับ
ยินปะ
ได้ยินว่าไงมึงว่าไง
อันนี้แร่แดงทั้งหมด
คนรักออกจาก
อะไรนะ
แก๊งไปเลย
ฟ้าทั้งหมด
กำลังไปออกแก๊ง
เดี๋ยวตามมาเจอที่สภา
ทำไมพี่ถึงเป็นคนใจดำขนาดนี้ครับ พี่พาคนรักออกจากแก๊งไปเลย
มึงรถเอ้ยรถมันเป็นรถอะไรไปแล้ววะเฮ้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวก็ล่อแม่งเลย
การแตกเอาไหมการแตกเอาไหมการแตกมึงเอาไหมการแตกเอาไหม
คนรักออกจากแก๊งผมไป
ต้องใช้ไหมการแตกต้องใช้ปะ
เนี่ยพี่
ไม่กูกำลังจะ
เอาเป็นว่าการแตกเบอร์ใช้มาบอกกูโอเคไหม
ไม่ใช่กูกำลังคิดว่ากูอาจจะตีแค่
เนี่ยไอแซมมัน
ปากแดงกับไม้แดงแค่นี้พอ กูไม่รู้ว่ากูจะ
เอาไปว่ามึงไปลองตีดูก่อนแล้วมึงขาดอะไรมึงบอกกูโอเคปะแต่แร่แดงแร่ฟ้ากูไม่เหลือแล้วนะหมดแล้วนะ
พ่อกับแม่เขาออกจากลูกนะ
แล้วมึงขาดอะไรมาบอก
ไอเฉินมึงเอามาสักทีดิ
ว่าไงเพื่อน
มึงเอามาสักทีดิ
ทำไมพี่ทำแบบนี้
มึงคุยกับน้องมาดีมึงคุยกับน้อง
แซมมันร้องไห้เลยเนี่ย
มึงจำคำพูดกูไว้นะเว้ยเดือนนี้เดือนอะไรวันที่กูมีบ้านเมื่อไหร่กูขอ2 อาทิตย์เดี๋ยวขึ้นเก้าอี้ให้มึงดู
วันที่กูมีบ้านขอ
ถ้าพูดอีกนานถ้ามันพูดว่าวันมันมีบ้านเมื่อไหร่ก็พูด
อีกนานเลยบ้าน
พี่ขึ้นอาวุธก่อนดีกว่าครับพี่จะไปเคลียร์เรื่องบ้านพี่ขึ้นอาวุธ
ไม่พี่เอาคนพี่ให้เคลียร์ก่อน
เดี๋ยวไอ้เฉินไปพาไปสภาหน่อยดิไปเอามันเข้าหน่อยดิใครให้ไปเบรกกูมาว่า30 ก้อนอ่ะ
กูไงกูเอาไปทำไอ้นี่ไงนาโนไงนาโนไง
ไม่นาโนกูตีเองได้ไม่เป็นไร
ไม่มึงต้องใช้ไวเบ
ผม
ต้องใช้ไวเบ
ให้ตังค์ไปแล้วผมให้ตังค์ไปแล้ว
มึงเอาไวเบ
ไปพาไปสภาหน่อยไอพรหุบปากไอ้สัตว์
ไอ้พวกมึงไปรออะไรเขียวเดี๋ยวพี่ตามไปพี่ไปพามันไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปอะไรเขียว
ทำไมพี่พาคนรัก
กูไม่มีรถนะเว้ยไอ้ดำไม่มีรถนะเว้ย
มึงคิดว่ากูมีเวลารถอ่ะ
เอารถผมไปก็ได้ครับเบลเลอร์เอาไปเลยครับ
มาเฉินเอารถให้พรไป
ยืมหน่อยยืมหน่อย
ไม่ยืมไม่ยืม
นอกจากขโมยรถแล้วยังขโมยคนรักกูด้วย
ไอ้ดำรถกู
ใช่เหรอรถมึงเหรอ
มาขึ้นมา
เมื่อกี้มึงบอก
น้องไงกูยืมมากูยืมน้องมากูยืมน้องมา
ออกจากคนอื่น
ไอพรพ่อมึงตายสัตว์ ลืมไปเราเคยเจอพ่อมันนี่หว่า ขอโทษครับ
เออเอาไปเออใช่เพื่อนและพ่อมันน่าจะอาจจะมองอยู่ด้วยมั้ง
พ่อผมไม่ได้ตั้งใจพ่อผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นคำอุทาน
เราเพราะพ่อบอกว่าพ่อตามดูตลอดเลย ที่พ่อเคยพูดนะพ่อบอกพ่อตามดูทุก story เลยมันจัด
ก็วันแรกที่กูเจอพ่อมันอ่ะ กูก็ถามพ่อบอกว่าพ่อเป็น FC ทุกคนเลยพ่อดูทุกคนเลย
ใช่ ก็เมื่อกี้พ่อน่าจะตกใจมั้งเรียกพ่อเหรอ
ลืมตัวเลย รอบหน้ามาเตะบอลพ่อไม่มองหน้ากูละ
น่าใช่
เมื่อกี้เป็นไงบ้างวะสถานการณ์คุยเป็นไงบ้างวะ
ไม่ก็มันก็คุยกันรู้เรื่องเพื่อนนะถามว่ามันมีแบบนิดนึงไหมก็นิดนึงว่ะมันก็
ไม่แต่
น้องๆมันก็
จริงๆ
เพราะว่ามันคือการไปยาวไง
รู้แต่มึงก็ต้องคุยความในใจกับน้องๆบ้างเรื่องที่แบบว่าไอ้เชี่ยความเต็มที่ของพวกไม่เท่ากัน แล้วมันทำให้แบบมันนั่งแบบบ่นกัน
นี่แหละเพื่อนนี่แหละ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 เนี่ยกูจะไปคุยกันที่แลนเขียวเนี่ยเรื่องเพราะว่าหลังจากนี้มันออกแล้วอ่ะมันไอ้ก๊อตมันก็ฝากไว้ว่าเออแบบว่าอยากให้ทุกคนมันเต็มที่ไม่ใช่แบบว่าแบบหน้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไอ้เหี้ยปัญหานี้มันตั้งแต่กูอยู่จนกูออกจนกูอยู่จนกูออกมาทำอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับพี่หัวตั้ง
พี่ทำให้ผมมีน้ำตา
เรื่องของมึง
เออว่าไงไก่ ว่าไงไก่
GPS
ผมเอา
ยาห้ามวิ่งแล้วก็เพนโอเวอร์ช็อตกิฟไปเพื่อนได้เลยนะ
ผมเอา
โอเคเดี๋ยวมาเก็บพี่
บางเทนกับสกอตเข้าแก๊งครับ
ทันกระเป๋าเลย
สล็อตเปิดไปแล้วครับ
กระเป๋า
ยังต้องกิฟให้เพื่อนไหม
1033
อะไรนะครับ
ถ้าขึ้นแก๊งนะครับ
ทำเดี๋ยวทำ
ต้องกิฟของใช่ไหมครับ
พี่ด
ฮัลโหลเออ
ทำไมพี่ต้องพาคนรักออก
มึงไม่จบใช่ปะคือมึงไม่จบใช่ปะ
ไม่ผมไม่เข้าใจตรงนี้เฉยๆครับ
มึงไม่จบใช่ไหมบางทีเพื่อนมึงอาจจะเป็นคนริเริ่มก็ได้ แล้วก็กูดูเป็นตัวร้ายเนี่ยเข้าใจไหม
แต่พี่เป็นคนเลือกคน
ไอ้ดำบอกเลยว่าเพื่อน
กูไม่ได้เลือกมันเลือกจะมาเองกระเป๋ากูเหรอ1368
ลูกนะพี่
ไอพร
พี่คิดว่ามันถูกแล้วเหรอ
ถ้ามึงไม่หยุดกวนส้นตีนกูนะเจอหน้ากูจะเตะขาพ่อมึง
ไม่ใช่
กูจะเตะขาพ่อมึงในสนามโดยที่พ่อมึงไม่รู้ตัว แค่นี้
พี่ยืนให้มีแรงก่อนดีกว่าพี่เรา
ไอสัตว์
Friends who do stuff together. U is for you and me. N is for anywhere and anytime at all.
Down here in the deep blue sea. It's completely idiotic.